เรื่องที่มีความเข้าใจกันผิดๆ ก็คือเรื่องของกุมารทอง หรือลูกกรอกของขุนแผน จริงๆ แล้ว บัวคลี่ไม่ได้ตายเพราะถูกขุนแผนผ่าท้องเอาลูกไปทำลูกกรอก ความจริง ลูกกรอกเขาเกิดมาเพื่อให้คุณแก่พ่อแม่ และมีลักษณะพิเศษ ก็คือเวลาท้องนั้น ท้องโตได้ยุบได้ บัวคลี่คลอดลูกออกมาเป็นลูกกรอก แล้วต่อมาอีก 3-4 เดือน จึงได้ตายด้วยโรคภัยธรรมดา บั้นปลายชีวิตของขุนแผนนั้น ได้รับยศศักดิ์เป็นพระยากาญจนบุรี แต่ด้วยบารมีในหมู่ขุนนางด้วยกัน ประกอบกับพระมหากษัตริย์ทรงโปรด จึงมียศศักดิ์ประดุจเจ้าพระยา เมื่อพ้นจากราชการก็ไปจำศีลในป่า ในเขากาญจนบุรี จำศีลภาวนาจนได้ฌานสมาบัติ ต่อมาคนในกรุงศรีอยุธยาจึงให้การสักการะ โดยมีร่องรอยทางประวัติศาสตร์ เช่น วัตถุมงคล เครื่องรางของขลังประเภทขุนแผน โดยพบหลักฐานว่าได้มีการจัดสร้างขึ้นมาช้านาน ได้แก่พระขุนแผน ที่ขุดพบที่กรุวัดบ้านกลาง จังหวัดสุพรรณบุรี นอกจากนั้นยังมีพระขุนแผน กรุวัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งพระขุนแผนที่ขุดพบทั้งสองแห่งนี้มีหลักฐานเป็นที่ปรากฏถึงการสร้างอย่างชัดเจนค่ะ และมีการแยกวัตถุมงคลชนิดนี้ออกเป็นสองแบบ หลักๆ ก็คือ ด้านเมตตามหานิยม และด้านการออกรบ ออกทัพจับศึก